ต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายนะครับที่ห่อหุ้มท่อปัสสาวะส่วนต้นไว้นะครับต่อมลูกหมากจะโตขึ้นตามอายุครับเราจะสามารถพบว่าต่อมลูกหมากโตได้ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปครับ ก็จะมีตั้งแต่ปัสสาวะพุ่งน้อยลง ปัสสาวะต้องเบ่งนะครับ จนถึงว่าปัสสาวะไม่ออกได้เลยทีเดียว กั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะกลางคืน ไปจนถึงปัสสาวะแสบปัสสาวะขัดได้ครับ ในกรณีที่มีอาการของต่อมลูกหมากโตแล้วไม่ได้รับการรักษา อาจมีผลเสียต่อร่างกายได้หลายกรณีได้แก่ หนึ่ง ผู้ป่วยอาจมีอาการมากขึ้น สอง อาจทำให้มีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะซ้ำได้ สาม ภาวะปัสสาวะไม่ออก ความสำคัญของภาวะต่อมลูกหมากโตก็คือ วินิจฉัยแยกโรคกับมะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับผู้ที่ไม่มีอาการ แนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปี และตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากทุกๆหนึ่งปี ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเลยครับ